ท่านผู้ชมบางท่านก็ป้อยประเทศนี้
ปล่อยเนาะเจ้าของจ้องกันนั่นคันนั้นปล่อย นั่นแน่ปล่อยขึ้นนะ ใช่เมืองอะไรกับเมือง
<laughs> ถ่ายเบิ่งอุตสาบุกป่าพาดงเลิกงานตากแดดตากลมฟ้าทั้งฟ้าหูหลุบ
เมืองโลดเลือดแตก เลือดแตกเลือดออกนี่เดียว
เออ ที่สิเบิ่งเป็นกำลังใจสู้ๆวัน
ยังมาปล่อยกันอยู่
ยังมาปล่อยกันทืบอยู่ <laughs> เงือดคือกัน
สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้มาเก็บไอ้ผักกวางตุ้งแล้ว
ความจุ่มยอดความจุ่มโอ้โห
จอด ข้างทางมาก็ไปจอยให้เขา
คุณนะ มาด้วยกันมานำกันกับแม่หรั่งน้อยเอ
อันนี้เขาบ่ได้ปลูกอิหยังดอกจ้ะมาเก็บ
ไทยแดน อันนี้ตรงนี้อันนี้เม็ดเก่าไหมเม็ดเก่าไหม
พุ่นมึงเขาบ่ได้ปลูก
คุณบ่ได้ปลูกหยังดอกคุณ
เห็นอยู่ข้างทางเลยจอดแวะเก็บ
มันมักแวะจริงนะ แต่รถที่ไม่ข้างทางคุณ
จ้ะมึงตอนนี้ นะ งาม
ไป
หักแม่
ยอดเลยคุณ ป๊าดคุณ นี่
จ้ะ
ฟังได้ไหมนะ
จ้ะ
คุณนี่เลย คุณนะ ดังโป๊ะโป๊ะแข่งกันเลยเฮา
งามคัก <laughs> เก็บมวนคัก นี่
มาบอกว่าเขาปลาประมวลเนี่ยมาบอกเด็ดขาด
<laughs>
กูอยากกลับฮอดบ้านคุณเลย
เฝ้านำลูกพร้อมเด้
ยาย
สำบายพี่จอยบ่มีลูกน้อย คนมีลูกน้อยก็ยาก
สีละเขาสีแต่หน่อยเนาะ ได้ยินว่าบ่แม่นหรอก
เลิกงานแล้วกันเฝ้า
ว่าน้ำลูกไปครับลูก ดีนะไอ้ปลาเนี่ยมันบ่ได้ไกลจากที่ทำงานเท่าปานใดน่ะ คันมันไกลแล้วพอแห้งเสียเวลาขับรถไปอีกล่ะ ก็จะไปฮอดปลาพอดีฮอดเวลากลับบ้าน นี่ไงเอ้า
ดอกมันเอาไปเฮ็ดหยังกินนะ
อุ้ยดอกมะแรงแซ่บหวาน
เด้
น่ะ ใช่เอาค่ะใช่เอา ถ้าเป็นหักไปดังโป๊ะโป๊ะพุ่น อ่อนคักนี่ เจ้าของฟาร์มเพิ่นเราซื้อมาเก็บบ่แน่นนั่นหญ้านะว่าซั่น เบิ่งพุ่นน่ะทั้งมาพุ่น อุ้ยอันนี้ล่ะ เลิศอีหลีนี่
พี่จอยใส่ถุงมือทางนี้เฝ้าบ่ได้ใส่ถุงมือเลย หักมันจังซี่ล่ะ
เอาไว้ใส่อยู่หั่นล่ะ
<laughs> ไม่แต่ละกัน
มือก็มือพากันมือสอยเบิด ตอมันตำหั่นแหล้ว
เก็บ
กองไว้ฮัดกองไว้พุ่น
ย่างไปเก็บทางน้ำพี่จอย
ของจริง
น่ะ
อาทิตย์หน้านี่ก็บานแล้วดอก ก็เป็นที่กินแซ่บแล้วเนี่ย
ดอกมันเข้าไปเฮ็ดน้ำมันน่ะ ดอกไอ้นี่ คุณนี่เขาเอิ้นดอกคาโนล่าเนาะ แต่ครับ หยังที่เขาเอิ้นนั่นน่ะ
ตานี่ก็สร้างบ่ย่างมานำคนเนาะ
บ่ได้เก็บ
แต่คนอันนั้นแบกหามอยู่ตลอด
เก็บได้ยอด จอยเลียวแต่ยอดมัน เอาใบแก่ๆ มันออก
ดอกส่ำนี้ละกำลังหวาน
มึงอยากถ่าย มันก็เหลี่ยมคือเก่าอะ มันแดด แต่ว่าข้างนี้มันบ่ค่อยนั่นปานใด เพิ่นได้ยอดงาม
อวบดีขนาดแซ่บ สวยเลือกแต่สวยก็เอาแต่ยอดมันตัว
อันเหลือใต้ไก่เราไปเห็นคนเห็นแต่ผัก
อ๋อ ก็ไว้
เห็นเครื่องโต
เห็นเครื่องโต แม่มาเบิ่ง นี่ ไปหอบเอากองนั้นมาลอก พุ่นน่ะมาถ่ายเบิ่งเอาเนี่ย
เห็นจ้ะ โอ้ย กำลังเป็นดอกหรอก คนสิงคโปร์อีกวันเนาะ คนสิงคโปร์
เก็บไปโลดตรงนี้
เก็บไปว่านพันอันนั่นอยู่ พันอันหมดอยู่
ตาเนี่ยต้มจับฉ่าย รับรองว่าเบิดเทื่อเดียว ต้มแล้วมันยุบเนาะ ต้มจับฉ่ายนี่ก็แซ่บ แกงส้มก็แซ่บเด้อ
ใส่แกงส้ม ดอกมันน่ะ
ยอดมันนี่ ดอกมัน ก้านมันนี่แหละ
ได้เมนูอีกแล้ว
แกงส้มกุ้ง เพีย ใช่ เอาไปที่นี่
เขาคือสะล้อรถ เขาคือสะล้อรถ
สะล้อรถปล่อยเฮา
จัก
ปล่อยดอก
นั่น
บ่ไปหยัง เขาเบิ่งว่าใส่หัวดำนั้นไม่เฮ็ดอีหยัง ก็เอาไปลูบ
เอาแล้ว
เออ เลยค่ะ หั่นล่ะ เอ้ย พุ่นน่ะ งามขนาด เอามา พุ่นน่ะ เอ้ย เลิศอีหลี สุดยอด สุดยอด หักดังโปโปเบิ่งดู โอ้ย เฮ้ย เขียวงามกระดอกกระเดีย พุ่นน่ะ ยอดอวบดีขนาด พุ่นน่ะ เอ้ย แม่นลอกคัก
บ่ใส่พร้อมข้าว
ใส่มันล่ะ เดี๋ยวถุงมือมันสิเบิด <laughs> เดี๋ยวถุงมือสิเบิด เลือดอีหลีก็ยังว่าพุ่น ตัวใหญ่นะ วางไว้หักโปะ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 จักบาทดู กองไว้ดู นั่นล่ะ พุ่นน่ะ
เอาตายเหยียบ
โอ้ เมา
เมาผัก มันใหญ่จนมาแตก นั่นมัน
ส่งสิ ส่ง ส่งสิแล้ว
มันแก่ละ
ปู เสียงดังนี่ บ่ต้องห่วง ปลากระเทียมกับปลากวางตุ้งก็อยู่แถวเดียวกัน บ่ต้องย้าน ได้ทุกอย่างมื้อนี้ <laughs> ได้ทุกอย่างจริงๆ
เอ้ย เหลี่ยมหน้าผาก เอาค้อนหน้าผากแป๊บ
ๆ แดดเผาหัวโปก พุ่นน่ะ คักบ่
เอา กล้องเจ้าไว้ใส่หั่น
หนีบอยู่นี่ <laughs> ขี้คร้านนำหามัน ตัว
ใส่กระตา โอ้ย ตัวกระแทงดากปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ว้า <laughs> ดากว่าตัวทางดาก <laughs> ค่ะ พอกระเทียม เอ้ย เก็บไอ้ยอดกวางตุ้งมาได้หักดังโปะโปะ มันม่วนเด้ พอเก็บกระเทียมป่ามันน่ะ มันมือหนึ่งตัดมือหนึ่งถือกล้อง โอ้ย มันทรมานอีหลี อันน่ะค่าคุ้มมันทั้งตัดทั้งถือกล้องไปนี่นั่นลายตาบัดเท่านี้ ท่านผู้ชมบางท่านก็ป้อยบัดเท่านี้
ปล่อย เจ้าของช่องกันนั่น คันนั้นปล่อยนั่นแน่ปล่อยคืน ถ่ายเมืองแล้วก็เมือง
ถ่ายเบิ่งอุตส่าห์บุกป่าผ่าดงเลิกงานตากแดดตากลม ฟ้าทั้งฟ้าหูหลุบ
เลือดแตกเลือดออก
เออ ที่สิเบิ่งเป็นกำลังใจสู้ๆ วัน ยังมาปล่อยกันตืมอยู่ เงือดคือกันเด้
ช่องดังแล้ว ช่องปล่อยมันน่ะดัง เพราะมันมีคนปล่อย
แรกๆ เขาเจ้าก็บ่ปล่อย เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเริ่มปล่อยแล้ว
เออ คนเบิ่งเป็นพันเป็นหมื่นน่ะ เขาปล่อยแล้ว อันนี้คนเบิ่งหลักสิบหลักร้อย มันมีคนปล่อย แต่คนย่องอยู่
เขาเจ้าก็ยังย่อง แรกๆ เขาเจ้าก็ย่องอยู่ละ <laughs> เดี๋ยวต่อไปนี่ละ
พี่ๆ น้องๆ เฮ็ดยูทูบนำกันก็ย่องกัน เฮ็ดให้กำลังใจกัน ซุมเพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นบ่รู้จักนั่น เพิ่นมีแต่ปล่อยดอก
<laughs> อีหลี อีหลีตัว
ซุมเพิ่นนั่นบ่อันนั่นน่ะ เที่ยวหาแต่ปล่อยแต่หมู่
<laughs> หาปล่อย
เฮ็ดให้เบิ่งดีๆ แล้วก็ยังบ่นั่น กะคนเนาะ บัดนั้นคนธรรมดาว่าแม่นช่างภาพเนาะ
<laughs>
ถ่ายดีส่ำใดเดี๋ยวนี้
กล้องก็ราคาจักบาทหนึ่งเนาะ เออ
กล้องก็หลักพันหนึ่ง พันอยู่นี่ก็เป็นหมื่นแล้ว
เว้ยบ่ว่าแล้วอีแม่ข่อย
พันอยู่เดนมาร์กได้กับหมื่นบ้านเฮาอยู่เด้เห็นว่าก็ได้ มันก็มีกันซุ่งกันซ่อนอยู่หลายเนาะห้างแคมมันก็หลงสาว
ส่วนมากมันสิลงมากกว่าแหละ
เปล่าหลายก็ลืมกดกันสั่นก็มี
โอ้หัวซักหัวขวมปัดเทนี่
งามคักเอา สิใส่ทางไหนเอา เออใส่ทางไหนเอานั่น
ส่วนตัว อ้าวยกกระตามาปัดเทนี่เออ
โอ้ย
ก็นักกันแล้ว
เอาบ่ต้องเดี๋ยวมึงกล้องกับพุทธนะเดี๋ยวตา
เอาล่ะค่ะเลือดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไป
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาหาเก็บผักป่าไหม
หาเลาะหาอันไปทัวร์อีก
จ้ะไปเลาะไปเที่ยวกันไปกับครอบครัวกับไปเลาะ กันมากับพี่จอยกับหาเก็บผักให้มึงเนี่ยจ้ะ
สั่นตัว
พอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย